สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับแทนและรายการ Pop Cinema ครับ รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกเรื่องราวเกี่ยวกับวงการหนังเพื่อให้คุณไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารและโปรแกรมหนังที่น่าสนใจนะครับ วันนี้แทนมีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากจริงๆนะฮะไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนดีกว่าครับ สัปดาห์นี้พบกับบรรยากาศงานเปิดตัวภาพยนตร์โจรกรรมสุดยิ่งใหญ่ Now You See Me นะครับ แล้วก็พร้อมเรื่องราวที่น่าสนใจของ The Hangover Part ทรี กันด้วยใน Now Showing ครับ อัปเดตข่าวคราวล่าสุดของ The Hunger Games Catching Fire และ Man of Steel กันต่อในช่วง Movie Update ครับ และมาติดตามกันว่า Fast and Furious หก เนี่ยจะขึ้นสู่อันดับเท่าไหร่ในช่วง Box Office by Major Cineplex ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆ ต่อจากนี้กับรายการ Pop Cinema ครับ และนั่นก็แค่ไฮไลท์คร่าวๆของรายการเราในสัปดาห์นี้นะครับ ตอนนี้ได้เวลาไปอัปเดตหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันแล้วครับ มาเริ่มที่หนังเข้าใหม่เรื่องแรกประจำสัปดาห์นี้นะครับ เป็นการกลับมาอีกครั้งฮะของวิลสมิธและก็ลูกชายของเขาจาเดนสมิธนั่นเอง กับภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสุดยิ่งใหญ่นะครับ เมื่อยานขนส่งของของสองพ่อลูกเนี่ยเกิดขัดข้องครับ แล้วก็ตกลงบนโลก ซึ่งในอนาคตก็คือดาวที่รกร้างและก็อันตรายที่สุดนะครับ การผจญภัยเพื่อเอาชีวิตรอดของทั้งคู่จึงเกิดขึ้นครับ ติดตามเรื่องราวเรื่องนี้ได้ใน After Earth ฮะ
In the field, you are emotionally unpredictable. You confuse courage with recklessness. I'm not advancing you.
You have a son that you do not know. He's reaching for you, and he does not need a commanding officer. He needs a father. Now go make some good memories together.
Crash landed. Two confirmed survivors. Do you know where we are?
No, sir.
This is Earth. There's an emergency beacon in the tail section of our ship, approximately one hundred kilometers from here. We need to retrieve that beacon.
Or we're going to die.
The temperatures on this planet fluctuate dangerously. Everything has evolved to kill humans. Together, we will survive.
I hear something.
I'm tracking a life form moving toward you. fifty meters. twenty. ten. It has found you.
We must abort this mission.
You wouldn't give any other ranger that order!
You are not a ranger. You are my son. Remember, danger is very real. But fear is a choice. If we are going to survive this, we fight.
มาต่อที่ผลงานล่าสุดของพระเอกจอมบูนะครับเจสัน สเตแธมครับกับบทบาทของอดีตทหารหน่วยรบพิเศษ ที่ต้องเร่ร่อนหลังจากหนีคดีของศาลทหารจนกระทั่งมีโอกาสกลับตัว และก็หางานทำในโลกใต้ดินย่านโซโฮนะฮะเมื่อไต่เต้าไปได้จนถึงตำแหน่งสูงเนี่ยเขาจึงออกตามหาแฟนสาวที่กำลังตั้งท้อง แต่แล้วฮะกลับต้องพบว่าเธอเนี่ยถูกฆ่าฆ่าตายนะครับภารกิจล้างแค้นตามล่าหาคนที่ลงมือสังหารเธอจึงเริ่มต้นขึ้น ติดตามเรื่องราวของเขาได้ใน Hummingbird ครับ
Joey, there's trouble.
It's late, boys. You miss your train.
Here's your fucking tit, man. You're
You want to work? Yeah.
เรื่องต่อไปนะครับเป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากวรรณกรรมเยาวชนอมตะสุดโด่งดังที่ถูกแปลไปกว่า สามสิบสอง ภาษา และก็ตีพิมพ์ใน สิบเก้า ประเทศทั่วโลกนะครับโดยถูกยกให้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาของเยาวชนในทุกประเทศที่ตีพิมพ์ นอกจากนี้เนี่ยยังถูกดัดแปลงด้วยนะครับเป็นภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์โทรทัศน์และก็รวมถึงแอนิเมชันครับหลายต่อหลายครั้งตลอด สี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมากับเรื่องราวจินตนาการความฝันสุดบรรเจิดของเด็ก เจ็ด ขวบที่ชื่อว่าเซเซ่จะเป็นยังไงไปชมตัวอย่างกันเลยครับในเรื่อง My Sweet Orange Tree ฮะ
Mas se é paco grande, você pode pôr mandioca. Se é paco pequeno, você põe minhoca.
Carrão, hein? Um dia eu ainda vou morcegar nesse carro do Portuga.
Seu vermezinho de uma figa, um mal parido tentando me enganar.
Estão batendo demais nele.
O Zezé só sossega quando apanha.
Ele é levado, sim, mas é só uma criança.
Godoy, por que ninguém gosta de mim?
Sai daí, moleque!
O que é que houve?
Foi uma manga.
Manga não fura pé.
Foi um caco de vidro.
Eu te levo pra escola.
Não dá. Todo mundo viu você me batendo.
Hum. Então te deixo na esquina, perto da escola.
Mas a gente é inimigo.
Aposto que nunca andaste num carro mágico.
Nossa, eu peguei um peixe!
É uma caneta de família, uma herança.
Herança?
É, quando uma coisa passa de pai para filho.
Ah, Zezé, por que você não me leva junto pra longe daqui? Igual você faz com o Luiz.
Cuidado com os trovões! Herança?
É. É para você escrever essas historinhas lindas que você cria nessa sua cabecinha.
Sou eu, Minguinho, seu pé de laranja lima.
Por onde você fala?
Por todos os cantos. Encoste sua cabeça aqui que você vai ouvir meu coração.
Toda vez que a gente se encontrar, você vai me contar uma história nova sua. Tá combinado? O que que houve?
Ah, é que não dá pra inventar tanta história assim.
<laughs>
Meu amigo Portuga, essa é minha primeira história pra você. Olha lá, amiguinho. Um dia eu vou sair daqui. Eu vou lá pra cidade grande.
หนังเข้าใหม่เรื่องสุดท้ายที่จะยกมาแนะนำสัปดาห์นี้นะครับเป็นผลงานการกำกับและเขียนบทภาพยนตร์ครั้งแรกของตั๊กบงกชคงมาลัยนะครับกับนางฟ้าภาพยนตร์ดราม่าเข้มข้นที่เล่าเรื่องราวหลังม่านเวทีของกลุ่มนางโชว์ที่มีทั้งความรักความฝันความทะเยอทะยานนะครับไม่งดงามเหมือนโชว์บนเวทีหรอกนะฮะในเรื่องราวผ่านสามตัวละครต่างกรรมต่างวาระจะเป็นยังไงฮะไปชมดีกว่าครับกับตัวอย่างที่แทนนำมาฝากในวันนี้ครับกับ นางฟ้า ซิลลี่ฟูล
สวยๆอย่างแกเนี่ยถ้าไม่เลือกมากจนเกินไปยังไงเดี๋ยวก็มีผู้ชายมาให้ตกหลุมอีกจนได้ ข้อสำคัญเนี่ยนะ แกจะต้องดูแลหลุมของตัวเองให้สะอาดซะหน่อย แต่นี่จะเป็นโชว์สุดท้ายแล้วนะเพราะว่าฉันเนี่ยกำลังจะแต่งงานแล้วก็จะย้ายไปอยู่ที่เยอรมัน
กับเจ้าคานน่ะเหรอ
ลุงไม่ได้เหมือนไรนะที่อยากเป็นแค่นักดนตรีกระจอกกระจอกอยู่ที่เนี่ย
พ่อจริงๆก้าวเป็นใครล่ะ พ่อก้าวเขาเลวมากเหรอแม่ถึงพยายามให้ก้าวลืม
อาชีพอย่างนี้มันอาภัพนักหาผู้ชายรักจริงอะลำบาก
คุณเป็นอะไรอ่ะ ดูเกร็งจังเลย
ชีวิตมิ้น ไม่มีค่าพอสำหรับใครหรอก
คิดถึงตอนที่ตัวเองเป็นเด็กเร่ขายดอกไม้สิ
เยี่ยมยอดเยี่ยมมาก
แต่มันคงถึงจุดอิ่มตัวแล้วล่ะพี่
แม่รักก้าวมาก
นี่จะเป็นการเจอกันครั้งสุดท้าย ระหว่างเธอกับโซฟี
คุณชาลีฟเขาชอบเฟิร์น
แม่กับพ่อโซฟีรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
นางโชว์อย่างพวกเรามันก็มีศักดิ์ศรีไม่ใช่เหรอ
ถ้าไม่ได้มาอยู่กับแม่เนี่ยเฟิร์นจะมีวันนี้ไหม
อย่าให้ผมเห็นมันเข้ามาในร้านนี้อีกแล้วกันฆ่ามันแน่
แล้วจะให้ถอดเลยไหมคะ
แล้วแกจะมาทำลายความฝันของฉันทำไมวะ
นอกจากที่แทนแนะนำไปแล้วนะครับยังมีหนังที่น่าสนใจเข้าฉายอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็น The Core ภาพยนตร์ thriller ของผู้กำกับ Brad Anderson และก็ภาพยนตร์ดราม่าอาชญากรรมอย่าง Passion นะครับใครชื่นชอบแนวไหนก็ห้ามพลาดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยวงการภาพยนตร์มีข่าวสารอะไรอัปเดตบ้างตามมาครับแทนจะมาอัปเดตให้ฟังกัน ข่าวแรกเริ่มที่เรื่องราวของภาพยนตร์ที่หลายคนรอคอยแล้วก็จับตามองกันนะครับกับ The Hunger Games Catching Fire ล่าสุดภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เปิดตัวณเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์อย่างสมศักดิ์ศรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ภาคแรกเนี่ยเคยทำรายได้เปิดตัวสูงสุดถล่มทลายทุกสถิติไปแล้วส่วนแฟนๆชาวไทยอดใจรอนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากว่าจะได้ชมกันก็เดือนนู้นพฤศจิกายนนู่นนะครับแต่วันนี้แทนมีตัวอย่างจากเรื่องนี้มาฝากกันให้หายคิดถึงนะครับไปชมกันเลย
Ladies and gentlemen, the victors of the seventy-fourth Hunger Games, Katniss Everdeen and Peeta Mellark.
She's not who they think she is. She just wants to save her skin. Simple as that. But she has become a beacon of hope for them. So she has to be eliminated. What do you think?
I agree she should die, but in the right way, at the right time. Katniss Everdeen is a symbol. We don't have to destroy her, just her image. Show them that she is one of us now. Let them rally behind that. <laughs> They're gonna hate her so much, they might just kill her for you.
Haymitch, please, please just help me get through this trip.
This trip doesn't end when you get back home.
So what do we do?
From now on, your job is to be a distraction so people forget what the real problems are.
Chins up, smiles on.
There she is, Katniss Everdeen, the girl on fire!
People are looking at you, Katniss. You've given them an opportunity. They just have to be brave enough to take it.
You saved my life. You gave me a chance.
Yes, to live.
No, to do something.
We have to go, Gale, before they kill us. They will kill us.
No! No!
No!
Go ahead.
Her entire species must be eradicated.
Her species, sir.
The other victors. Because of her, they all pose a threat. Because of her, they all think they're invincible.
ต่อกันที่เรื่องราวน่าสนใจของหนังแข่งรถสุดมันอย่าง Fast and Furious หก นะครับ ตอนนี้ถือได้ว่าเป็น Talk of the Town เลยทีเดียวนะฮะ ส่วนเรื่องราวน่าสนใจที่แทนบอกคือล่าสุดเนี่ยมีหนังสั้นที่เล่าเรื่องราวส่วนที่เป็นรอยต่อระหว่างภาคปล่อยออนไลน์มาให้ชมกันด้วยนะครับ โดยเรื่องแรกเนี่ยเป็นรอยต่อระหว่างภาคหนึ่งและภาคสอง ส่วนอีกเรื่องเนี่ยเป็นรอยต่อระหว่างภาค สอง และภาค สี่ ใครที่สนใจเรื่องราวทั้งหมดนี้หาชมกันได้ใน YouTube ไปเลยนะครับ ค้นหาตามชื่อเรื่องที่ขึ้นตรงนี้ด้านล่างเลย
Santo, Han, Han, Santo.
You look like shit.
That means a lot coming from you.
<laughs> Oh.
How come we can't stay in a hotel, huh?
Oh, complaining already.
Like air conditioning, you know? Like room service.
ต่อกันที่ข่าวของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่แฟนๆ รอคอยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ กับ Man of Steel ซูเปอร์แมนฉบับของ Zack Snyder นะฮะภายใต้การควบคุมของคริสโตเฟอร์โนแลนตอนนี้ตัวอย่างใหม่ล่าสุดถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับ แทนก็เลยไม่พลาดนะฮะที่จะนำมาฝากให้คุณผู้ชมชาว Pop Cinema ชมกัน ไปชมกันเลยครับ
My name is General Zod. I have journeyed across an ocean of stars to reach you. Your world has sheltered one of my citizens. He will look like you, but he is not one of you. To those of you who know of his location, the fate of your planet rests in your hands. To Kal-El, I say this. Surrender within twenty-four hours, or watch this world suffer the consequences.
You will not win. For every human you save, we will kill a million more.
I won't betray them. You already have.
ข่าวสุดท้ายเป็นภาพบรรยากาศงานเปิดตัวภาพยนตร์ Now You See Me ณโรงภาพยนตร์ Paragon Cineplex นะครับเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยภายในงานนี้ก็มีสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งฮะและแน่นอนฮะแทนไม่พลาดอยู่แล้วที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับไปชมกันเลยดีกว่าว่าอลังการขนาดไหน
Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. Run, boy, run. The sun will be guiding you. Run, boy, run. They're dying to stop you.
และนั่นก็คือข่าวสารทั้งหมดที่แทนมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับ ช่วงหน้าติดตามให้ดีนะครับแทนมีหนังเจ๋งๆ ที่เชื่อว่าชาว Pop Cinema ต้องถูกใจแน่นอน เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับ Pop Cinema ผิดด้าน